มันอ่านว่าอะไรวะปลากูจำได้โอ้ช่างแม่งเถอะ ลูกพี่ลูกพี่โคตรหวังดีเลยว่ะใส่ปลาหมึกมันน่าจะแซ่บ อย่ามีสูตรหมดแล้วเนาะต้องศึกษาเอานี่กูฟ้อมไม่เฉยไปหาเงินมาให้ได้อ่ะกูพารวยกูคิดค่าสูตรสามเปอร์เซ็นต์จริง
ต้องต้องไปหาจากไหนวะพี่
ยืมน้ามึงอ่ะ
เออ
แสนหนึ่ง
เฮ้ยเอาเยอะใช่ป่ะเยอะ
โอ้โอ้ย เอ้าเหี้ยใครไปตัดรองเท้ากูไอ้เตียนเปิดเลยเมื่อรองเท้ากูไปตัดไฟปะเนี่ย
โอ้ยฝนตกหามเอ้ย ยังวะ โอ้ยฝนตกหามเอ้ย ตาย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  โอ้เปียกฝนอีก ต้องได้ไปเฮ็ดใหม่อีกบัดนี้ ป้ายนี่ ตาย ไปไหนนอกปลาหมึก ต้องไปเฮ็ดป้ายใหม่เดี๋ยวคอยบอกมันก็ได้ดอกมื้ออื่น เดี๋ยวคอยมันมาต้ม เอาไปดีมั้ย
ครับ
ของกินอยู่ในกระต๊อบเด้อ
ขอบคุณครับพี่
ไหวนะเนี่ย
โอ้ยโอ้ยอิ่มอีกแล้วเราสองคนแม่ ไอ้มึงอะลงเดินดีๆดูกูถีบตกน้ำเลยมาม่า มาม่า
แล้วเนี่ยอะไรวะ มันหนักหนักวะหนักหนักวะ
เฮ้ย เฮ้ยใช่เบียร์ไหมบอกวะมีเบียร์ด้วยบอกวะ
บ้านี่ส่ง
ไอ้บ่ายนอนมึงอ่านดีๆ
เฮ้ยใช่ใช่ เนี่ยเอาพี่อ่านว่าอะไรเอาเนี่ย
กูอ่านหนังสือไม่ออกกูจะอ่านได้แล้วกูรู้กูจะถามมึงเลยไอ้สัตว์เอ้ย
เนี่ยเนี่ยอันเนี้ยมีเองเนี่ย
ทำเฮ้ยทำบอกว่าทำดีเอง
เนี่ยเปิดได้ไหมเนี่ย
เฮ้ยมึงจะเปิดทำไมอ่ะ
เฮ้ยลองหน่อยเปิดเลยเนี่ย
เปิดมือใคร
เฮ้ย
มึงอ่านดูดีๆดิมึงอ่านดูดีๆนะมึงเอาดีๆนะไหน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 แล้วไอ้น็อตมึงเอาไปสองตัวมา
โอ้ย อ่า
อ่า
ลองดูอ่ะ
เอากูเอามาสามเพราะกูแม่งใหญ่โอ้พอดีเอ้ยมึงไปก่อไฟติดก่อนเลยเดี๋ยวมึงไปล้างทีหลังมันอ่านว่าอะไรวะปลากูจำได้โอ้ช่างแม่งเถอะ ลูกพี่ลูกพี่โคตรหวังดีเลยว่ะใส่ปลาหมึกมันน่าจะแซ่บ ไวๆกับปลาหมึกแซ่บ
เยอะเยอะ
เอออะไร
ดังไฟไม่ติดอ่ะ
เว้ยทำไงล่ะติดอ่ะ
เออได้ นี่ไงเจอแล้ว เอาละ ดังดังดัง ดังดังดัง เยอะ แบบกินตายเลยเดี๋ยวมาดูนะ เยิง
อืม
เยิง
อืม
เยิง
เออ
ผมดังไฟเสร็จแล้ว
เอ้ยน้อยมันเก่งด้วยวะอ้าวมึงใช้อะไรก่อ
พี่ทำปลาหมึกดิ
เออพี่ทำให้เอ้ยมันก่อไฟไหวเว้ยแม่ง
พี่นั่นแหละ
ไอ้จะได้
เฮ้ยเยิงพี่ไม่ล้างมีดเลยเหรอ
เอ้ยล้างทำไมวะ
เฮ้ยล้างหน่อยก็ดีมั้ง
นี่กลัวมาใหม่ๆล้างทำไมอ่ะ
เออ
อือหือปลาหมึกตัวใหญ่ ว้ายน่ากิน สุดยอดดูครับโอ้โหดึงหลังมันออกน็อตมึงดูเนี่ยการดึงปลาหมึกอ่ะมึงดูเนี่ยปึ๊กตรงนี้ต้องออกสันหลังมันเห็นเปล่ามึงเห็นเปล่าเนี่ยปึ๊กดึงปึ๊บโอ้โหดูดิอืมแต่ต้องมึงนี่แหละมึงเป็นหลานเถ้าแก่เข้ามาชีวิตกูเริ่มดีขึ้นว่ะเฮ้ยน็อตจากกินแต่มาม่าเนี่ย โอ้โหมันนี่มีปลาหมึกมาด้วย น็อตเอ้ย แซ่บ
แฮ่
ทำทายมึงดูเฉยทำให้หมามันทักน็อตเราหม้อต้มน้ำด้วยวะ เข้าท่าเลยเว้ยกูรู้ว่าทำอะไรไม่เป็นเอ้ย หม้อหม้อทำอะไรอ่ะ
เอาก็มาลวกปลาหมึกไงอันนี้ก็ก็มาม่าแล้วก็รอลวกปลาหมึก แล้วก็
บ้านี่เป็นเว้ยเฮ้ย
ทำต้องลวก
มึงมาเนี่ย มีบุญวาสนาจริง
เสร็จหรือยังเนี่ย
ก็กูไม่เป็นใจเย็นอยู่วะ
โอ้พร้อมรอลวกแล้วเนี่ยหน่อยผมว่าจะหาเงินไปทำเปิดร้านกับโคกับข้าวสักหน่อยต้องทำไงวะพี่
เฮ้ย ดีดีน็อตดีศึกษาพี่ได้เองอย่ามีสูตรหมดแล้วน็อตต้องศึกษาเอานี่กูซ้อมไม่เฉยไปหาเงินมาให้ได้อ่ะ
ต้องทำไงวะพี่
เดี๋ยวปรึกษาพี่อ่ะหาเงินมากูพารวยกูคิดค่าสูตรสามเปอร์เซ็นต์
อ่าต้องต้องไปหาเงินจากไหนวะพี่
จริง ยืมบอสอ่ะยืมน้ามึงอ่ะ
เออ
แสนหนึ่ง
เฮ้ยเอาเยอะใช่ล่ะ
คนลงทุนคนจะรวยหามึงต้องกล้าลงทุนนี่มึงไม่ลงทุนมึงจะรวยได้ไงวะ อย่าลืมสามเปอร์เซ็นต์กูนะมึงเออไปคุยกับลูกพี่ก่อนเถอะ มึงไม่รู้อะไรบ้างเหรอวะ
เขาจะได้เท่ากันไง
โอ้ยกูไม่เอาเปรียบมึงหรอก เฮ้ยเอาสูตรกูดีกว่าเอาไก่เครื่องปรุงนี้ผมโรยหมึกโชว์เดี๋ยวพี่โชว์ให้ดูเนี่ยนี่มึงจะรู้
ได้ได้
มึงกินแล้วบ่อย โอ้บ้านกูอยู่ญี่ปุ่นเอาอะไรเอาแต่มาม่าให้กูกินเนี่ยนี่วันนี้มึงมาเลยมีปลาหมึกมาด้วยน้ำน้ำเยอะไหม
เอาเยอะอยู่
เอาตักเองเลย
อันนี้ผมไม่ชอบ
เนี่ยเห็นไหมอืม
ผมอะไรข้ออ่ะพี่
ของมึงไม่ต้องครอบเป็นสูตรไอ้นี่ดูที่เด็ดนี่ ครับไม่น่ากินดีว่ะ อันนี้ของมึงเนี่ย เฮ้ยไม่
น่ากินว่ะ ทำไมพี่
เดี๋ยวลองดูก่อนอร่อยไหม้วะ
โอ กินพร้อมกันดิ
ก็เดี๋ยวสิลองดู อืม อืมอูมามิ
พี่ทำไมของพี่มันเยอะจังวะ
จะสามตัว
โอ้แม่งเอาเปรียบที่หายเลย
อ้าว วัวตามไม่เห็นอยู่เอาเปรียบตรงไหนวะ
นิดนึง
เฮ้ยไม่ได้หรอกอยู่เบียดเบียนกันอยู่วะ อืมนุ่ม เนี่ยมาดูกรอบนอกนุ่มในเลย
ถ้าเกิดเรากินมาม่าด้วยกันเราเป็นพี่น้องกันแล้วนะเราอย่าโกรธกันนะ
เฮ้ยไม่โกรธมึงหรอก
โอ้ทำอะไรอะพี่
ชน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 โอ้ยโกรธน้องรักได้ยังไงวะ
เออ
แหมโกรธมึงไม่ลงหรอกเฮ้ยไม่ของกูดิมันมีลอยฟ้าปลาหมึกลอยเข้าปากอยากกินเยอะเว้ยกูไหนสามตัวไปเดียวแม้ไม่พอพ่อกูไปเบียร์หมดแล้วจานอ่ะเว้ยแค่นี้พอกินวัว
ขึ้นเครื่องท่านมาน้อยเนาะ สองคนขึ้นมานอนนี่เปียกกับเปียกเบิดมือเบิดเว้น บัก เป็นยังไงเนี่ย
นอนนอน
โอ้ยซอยไอ้นี่นี่แกะแกะแกะ ติดไหมติดไหมเปียกฝนมานี่
เขาจะเอาปลาหมึกไปทำอะไรพี่
ปลาหมึกส่งไต้หวันให้หมู่เพิ่นทดลองกินฟรีสิบกิโล
ไอ้นัท
บอดเพิ่นก็ใจดีครับ ส่งปลาหมึกมาให้หมู่ ทดลองกินฟรีวันนี้ไหม
โดนแน่กู <laughs> สร้างปัญหากูแล้ว ไอ้สัส โอ้หลวงพ่อสถานช่วยลูก เออถูกสวยแล้ว
ว่ามันคืออยู่ในกล่องเดียวกันบ่วันนี้อ่าคือตัวใหญ่ตัวอ้วนครับแท้วิตาแสบครับแท้บอสเราคือใจดีเถอะวะส่งไปให้หมูกินฟรีแล้วยังให้ลูกน้องอีกสามคนคนละสองอันพอดีเลยนี่
ฮะปลาหมึกเหรอ
ได้คนละสองตัวพอดีเลยอึงเอ้ามันคือกันตัวนี้
ผมขอผมขอคนละสองงานเอา
ผมผมก็ไม่กินพี่
พี่
บ่กินได้จังได
คอเลสเตอรอลสูงพี่กับมึงกันแหละอย่ากินเยอะ
กินเดียว
มึงบ่กินอีหลีบ่อึง
ไม่กินไม่กินไม่กินโอ้ยขอให้เพื่อนบอสอร่อยเด้อ
บอบอบอ ขอให้เพื่อนบอลอร่อยเด้อ
มื้อนี้หมูสูคือพากันเฮ็ดแปลกๆว่ะมันมีหยังบ่คือพากันเด้บ่กินพร้อมแถมเอาใส่ไปให้หมู่บอดอีกบ่กินก็บ่เป็นหยังเซฟกูคนเดียวแล้วนี่ผมใส่มาม่าคือแซ่บคักว่ะ
อร่อยไม่อร่อยบอกผมด้วยนะพี่ต้มเสร็จแล้วอ่ะขอบคุณมากของดีจริง แหมทำกูซวยชะตากูก็ขาดมาสตรอเบอรี่อีกแล้วเกือบแล้ว
มีอะไรพี่
ตา โอ้โอ้ย เอ้าเหี้ยใครไปตัดรองเท้ากูไอ้ตีนเปิดเลยเมื่อรองเท้ากูไปตัดไฟปะเนี่ย
ก็เรากินมาม่าด้วยกันแล้วไง เราจะไม่ด่ากันน่ะ
กูไม่ไหวกับมึงแล้ว ของถามเรื่องราวไอ้เหี้ย